ไปอยู่เมืองกรุงลืมทุ่งรวงทองลำไยลำยองน้องลืมท้องนา น้องลืมปลารา ลืมปลาแดกปลาบอง ลืมเด็กเลี้ยงควายลืมสองเราเคยว่ายน้ำข้ามคลองจากไปไม่มองน้องคงลืมพี่ซะแล้วกระมัง ไปกินหมูแฮมแกล้มกับไวน์แดงซื้อของแพงๆเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ไปเป็นดาราเน็ตไอดอลคนดัง แฟนคลับกดไลค์กดรัวหัวใจตั้งหลายแสนครั้งเศรษฐีเงินถังส่งช่อดอกไม้ไม่ไหวเว้นวัน โอ้โอ้ โอ้ลำไย พี่ดีใจที่เจ้าได้ทำตามฝัน โชคดีเถิดนาได้ดีแล้วอย่าลืมกัน จำได้ไหมนั้น สัญญาว่าไง ไปเด่นไปดังทางสื่อทีวีโยกย้ายยวนยีลีลายั่วเยา แต่อย่าลงเงา มัวเมาคนเอาใจ อย่าเลิงลืมตนจะถูกคนหลอกใช้ ลำยองลำไยชื่อเสียงนั้นไม่ ยังยืน โอ้น้องลำไยอยู่ไหนกันนี่รู้ไหมว่าพี่คิดถึงแต่เจ้าจากกัน3 เดือนไม่เห็นแม้เงารู้ไหมพี่เฝ้าคิดถึงแต่เธอ ลำไยเจ้าใหญ่ลืมนา โอ้ โอ้โอ้ลำไย พี่ดีใจที่เจ้าได้ทำตามฝัน โชคดีเถิดนาได้ดีแล้วอย่าลืมกัน จำได้ไหมนั้น สัญญาว่าไง ไปเด่นไปดังทางสื่อทีวีโยกย้ายยวนยีลีลายั่วเยา แต่อย่าลงเงา มัวเมาคนเอาใจ อย่าเลิงลืมตนจะถูกคนหลอกใช้ ลำยองลำไยชื่อเสียงนั้นไม่ ยัง ยืน